ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องของพื้นที่ในระบบพิกัดเชิงขั้วนะคะโดยที่ในหัวข้อนี้ จะเรียนอยู่2เรื่องก็คือในเรื่องของพื้นที่ภายในเส้นโค้งนะคะก็จะมีเส้นโค้งเดียว แต่ถ้ามันเป็นหัวข้อที่2นะคะไปดูหัวข้อที่2ก่อนก็จะเป็นพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งก็จะมี2เส้นโค้งนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูสูตรก่อนนะคะ สูตรแรกเลยก็คือเราอยากจะหาพื้นที่ที่อยู่ภายในเส้นโค้งทุกคนดูสูตรก่อนเนาะเขาบอกว่าพื้นที่ครูใช้เป็นตัว A นะคะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยอินทิเกรต r ยกกำลัง2 d เซตา ซึ่ง r ตัวนี้คืออะไร r ตัวนี้คือดูที่โจทย์โจทย์เขาจะต้องกำหนดสมการเชิงขั้วมาก่อนโดยอยู่ในรูปแบบของ r เท่ากับ f เซตาจากนั้นเราเอา f เซตาตัวนี้มาแทนที่ r ก็กลายเป็น f เซตากำลังสองแบบนี้นะคะ แล้วขอบเขตอัลฟาเบต้าคืออะไรขอบเขตอัลฟาเบต้าหมายถึง รูปของเราเนี่ยเราต้องการที่จะหาพื้นที่ของบริเวณที่ล้อมรอบด้วยกราฟเชิงขั้วของเราเนี่ยตั้งแต่เส้นตรงอะไรถึงอะไรนะคะ มันจะเริ่มตั้งแต่เส้นตรงเซตาเท่ากับอัลฟาถึงเส้นตรง เซตาเท่ากับเบต้านะคะ ดูในรูปนะคะจะได้เห็นชัดยิ่งขึ้นเนาะ รูปของเราเนี่ยเขาต้องการหาพื้นที่นี้ ที่อยู่ภายในเส้นโค้งนะคะ เทคนิคของเราคือ ทุกคนดูเทคนิคนะคะเวลาที่เราเจอโจทย์เนี่ยเราอยากหาพื้นที่ เราจะต้องแรงเงารูปก่อนตั้งแต่ในเรื่องของปริมาตรขอโทษนะคะตั้งแต่ในเรื่องของพิกัดฉากแล้วนะคะในเรื่องการหาปริมาตรยังจำได้อยู่เนาะเราก็ต้องแรงเงาหาพื้นที่ก่อนนะคะเช่นเดียวกันกับอันนี้เหมือนกันนะคะ โดยที่เทคนิคของครูเนี่ยครูขอให้ทุกคนเริ่มจากจุดศูนย์แล้วทำแท่ง พุ่ง เข้าไปในรูปของเราแบบนี้ทำเป็นเส้นหนึ่งเส้นเป็นลูกศรนี้ค่ะ จากจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยพุ่งเข้ามาในรูปที่เราแรงเงาไว้แบบนี้ จากนั้นให้เราลองเลื่อนแท่งไปซ้ายสุดขวาสุดที่อยู่ในรูปดู ว่า มันมีการเปลี่ยนฟังก์ชันไหมนะคะข้อนี้ไม่ว่าครูจะเอาลูกศรไว้ที่ไหนเนี่ย มันจะเริ่มที่จุดศูนย์ศูนย์แล้วจุดปลายของมันน่ะมันจะเป็นจุดที่มันอยู่บนเส้นโค้ง เส้นกราฟของเราอะเส้นกราฟพิกัดเชิงขั้วของเรานะคะก็คือ r เท่ากับ f เซตาทั้งหมดเลยนะคะแสดงว่าแบบนี้ไม่ต้องแบ่งส่วนอินทิเกรตนะคะ งั้นข้อนี้เราก็ทำแค่ แท่งเดียวใช่ไหมคะเราก็ทำลูกศรพุ่งแค่เส้นเดียวพออย่างนี้นะคะ จากนั้นมา แล้วเราดูขอบเขตขอบเขตคืออะไรเราก็ดูขอบเขตของเราว่ารูปของเราเนี่ยมันอยู่ระหว่างเส้นตรงอะไรถึงอะไรตอนนี้เส้นตรงสีม่วงนี้มันชื่อว่าเส้นตรงเซตาเท่ากับอัลฟา ส่วนเส้นตรงสีม่วงข้างบนนี้มันชื่อเส้นตรงเซตาเท่ากับเบต้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ integrate เส้นโค้ง r เท่ากับ f เซตานี้นะคะ โดยที่ขอบเขตจะเริ่มตั้งแต่เซตาเท่ากับอัลฟาถึงเซตาเท่ากับเบต้า วิธีการวัดมุมยังทำเหมือนเดิมก็คือ เราจะต้องวัดจากแกน x ที่เป็นบวก นะคะ แล้ววัดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือมุมที่มันโตเป็นอัลฟา ถึงไหน ถึงเส้นนี้เราวัดขึ้นมาจากเส้นแกน x นะคะ แกนเชิงขั้วของเราเนี่ย ตรงนี้มันโตเป็นมุมเบต้า เราก็จะ integrate ตั้งแต่มุมอัลฟาถึงเบต้า ทุกคนเห็นไหม ก็จะได้รูปเราสีเหลืองตัวนี้พอดีนะคะ อันนี้คือวิธีการดูขอบเขตเนาะ จากนั้นมาไปดูอีกสูตรหนึ่งก่อนนะคะ สูตรที่2คือสูตรพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง วิธีทำเหมือนเดิม ให้ทุกคนแรงเงาก่อน เราก็แรงเงาพื้นที่ที่เราอยากได้ว่าอยู่ระหว่างเส้นโค้งอะไร ณ ที่นี้มันอยู่ระหว่างเส้นโค้ง R1 กับ R2 นะคะ อยู่ระหว่างเส้นโค้ง R1 ก็คือตัวนี้ R2 คือตัวนี้ จากนั้นมาให้ทุกคนลองทำเส้นพุ่งเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนต้องทำเส้นจากจุด00เนี่ย เห็นไหมคะ แต่ว่าครูให้ mark จุดที่ตัวนี้ ไม่ได้ mark จุดที่00ละ mark จุดที่มันอยู่ในรูปสีเหลือง ทุกคนเห็นไหม กลับไปดูที่รูปนี้ใหม่ จุดที่ครู mark ก็คือจุดนี้ เห็นไหมมันอยู่ในรูปสีเหลืองนะ 2 จุดนี้ เห็นไหมคะ ทำคล้ายกันแต่ว่าสูตรนี้จะเป็น r กำลังสองแค่นั้น แต่พอมาเป็นสูตรนี้เห็นไหมคะ ให้ดูง่ายๆ r มันแทนที่คล้ายกับเป็นมันคือรัศมีใช่ไหมคะ ตัวแปร r แปลว่ารัศมีเนี่ย ก็ดูเขาก็จะเอารัศมีที่อยู่ข้างนอกลบข้างใน ก็จะได้มาเป็น r 2กำลังสองลบ r 1กำลังสองก็คือดูก่อนว่าตัวไหนมันอยู่นอกก็เอาตัวนั้นขึ้นต้นก่อน ตัวนอกก็หมายถึงว่ารัศมียาวนะคะ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้เอาไอ้ตัวยาวตั้งนะคะ จะได้ออกมาเป็นบวกเนาะ ตอนนี้ก็เป็น r 2กำลังสองแล้วลบด้วย r 1กำลังสองก็ดู2จุดนี้มันอยู่บนเส้นโค้งหรือเส้นตรงชื่อว่าอะไรนะ อยู่บนเส้นพิกัดเชิงขั้วชื่อว่าอะไรก็ลอกตามนั้นมา แล้วอย่าลืมยกกำลังสองนะคะ ถ้าลืมก็ผิด แล้วเราก็เอา f1 มาแทนใน r1 เอา f2 มาแทนใน r2 ก็จะได้สูตรด้านขวานี้ ขอบเขตดูเหมือนเดิมเลย ขอบเขตของเราดูว่า รูปสีเหลืองของเราเนี่ย มันอยู่ระหว่างเส้นตรงเซตาเท่ากับอะไรถึงอะไรนะที่นี้ชื่อว่าเซตาเท่ากับอัลฟา ถึงเส้นตรงเซตาเท่ากับเบต้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ขอบเขตได้ดังต้องการแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทั้งเรื่องนะคะ การหาพื้นที่จะมีแค่2สูตรนี้นะคะ โดยที่จริงๆแล้ว2สูตรนี้มันมาจากสูตรเดียวกันเนาะ แต่ว่าครูเขียนแยกมาให้เราเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเวลาเราเจอรูปให้เราแรงเงาก่อน แล้วพอเราแรงเงาให้ทำเส้นพุ่งสีแดงตัวเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นเส้นที่มันออกมาจากจุด00ก็จะได้เป็นสูตรที่1 ทุกคนเห็นไหมออกมาจากจุด00ก็จะได้เป็นสูตรที่ 1 แต่ถ้ามันเป็นเส้นที่ครูเทียบกันให้ดู จุด00กับจุดนี้ก็จะได้สูตรที่ 1 ก็จะใช้ r ตัวเดียวนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นรูปแบบนี้ ก็จะเป็น r 2 ตัว จริงๆแล้วมันใช้สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้นะคะ ก็คือจุดนี้มันคือเป็นจุด00ก็คือรัศมีเป็น0เนาะ r มันเลยเป็น0เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีเทอมนี้นะคะมันก็คือเหมือนกับมีแค่สูตรนี้สูตรเดียวทุกคนเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ละว่าสูตรเราเป็นอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มดูโจทย์ก่อนเลยเนาะ ครูเริ่มที่อันแรกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา มีโจทย์แล้วเราลองวาดรูปได้ เราจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งทุกคนเคยตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครูวาดจากเดสมอสให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วรูปเนี้ยเป็นรูปแบบมาตรฐาน รูปแบบมาตรฐานเนี่ยถ้าใครจำได้ครูจะ โชว์ให้ดูอีกนิดนึงนะคะ รูปแบบมาตรฐานก็คือในรูปแบบ ที่ครูเคยโชว์พวกนี้มันเป็น lemniscate นะคะ เห็นไหมเหมือนกันเลย นะคะ ถ้าเราไม่ไปใช้โปรแกรมวาดรูป เราก็สามารถวาดรูปเองก็ได้นะคะ ข้อนี้ เราควรจะวาดรูปได้ก่อน เพื่อที่เราจะได้เห็นพื้นที่ว่าเขาต้องการพื้นที่ไหนกันแน่เนาะ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าดูเทียบกับด้านขวานะคะ จะได้ตัว a ตัวเนี้ย เป็น เลข2เพราะว่า a กำลัง2เท่ากับเลข4ฉะนั้น a เท่ากับเลข2เพราะฉะนั้นครูก็เลยได้มีเป็นรัศมี2เนาะหรือใครอยากจะแทนค่าก็ได้นะคะ แทนค่าเซตา เราทำได้หลายวิธีเนาะถ้าใครอยากจะวาดรูปโดยการแทนค่าเซตาตัวนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ อย่างเช่น ถ้าแทนค่าเซตาเท่ากับ0เราจะได้ r กำลัง2เท่ากับ4 cos 0ได้1ใช่ไหมคะ นั่นคือจะได้ r เท่ากับบวกลบ2แปลว่าอะไรก็คือ ถ้าเซตาเป็น0เนี่ยครูวาดตรงนี้เป็นรังสีมุมจำได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วถ้า r เป็นบวก2แสดงว่าครูต้องวัดรัศมีมาตามเส้นรังสีมุมครูก็จะมาจุดไว้ ฉะนั้นตรงนี้ครูก็จะได้มาเป็น จุดไว้เป็นไว้ตรงนี้ แต่ถ้าเส้นรังสีมุมครูเป็นเซตาเนี่ยใช่ไหมเป็นเส้นนี้ แต่ถ้า r ติดลบ r ติดลบเนี่ยมันก็คือต้องเด้งไปทางตรงข้าม เพราะฉะนั้นครูจะได้จุดนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ครูก็จะได้มาเป็นจุด ด้านนี้อีกหนึ่งจุด เพราะฉะนั้นถ้าใครจำได้ว่าอันนี้มันคือ lemniscate เนี่ย เราก็สามารถที่จะวาดรูปได้มันเป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ infinity เพียงแต่ว่าถ้าใครไม่ใช้โปรแกรมอ่ะ เราจะไม่เห็นขอบเขต ขอบเขตคือตัวไหน ขอบเขตคือตัวเนี้ย เราจะไม่เห็น ถ้าใครไปใช้โปรแกรมวาดรูปก็จะเห็นขอบเขตตัวเนี้ยเป็นพายส่วน4ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เป็นพายส่วน4จะเห็นเลขตรงนี้มานะคะแล้วก็จะเห็นตัวนี้ด้วยว่าเป็น ตรงนี้จะเป็น3พายส่วน4 7พายส่วน4 5พายส่วน4แบบนี้นะคะเราจะเห็นแต่ถ้าเราไม่มีโปรแกรมทำได้ไหมก็ทำได้ทุกคนสามารถที่จะหาขอบเขตได้นะคะเขาบอกว่าจงหาพื้นที่ภายในเส้นโค้งเลมนิสเขต พื้นที่ที่เราอยากได้คือตัวนี้คือรูปครูอ่ะครูวาดไม่ ได้สมมาตรแต่จริงๆแล้วควรจะวาดให้มันสมมาตรเนาะครูวาดใหม่นะคะแป๊บนึง คือรูปสองรูปเนี่ยเหมือนกันนะคะรูปซ้ายรูปขวาของเราอ่ะ แล้วตอนนี้ครูอยากที่จะหาเส้น ขอบเขตของมัน ก็คือเส้นสีเขียวตัวเนี้ยเพราะเราอยากรู้ใช่ไหมคะ ในโจทย์เนี่ยเขาต้องการที่จะให้เราหาพื้นที่ ที่อยู่ภายในเลมนิสเขตแบบนี้พื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะคะ เทคนิคง่ายๆคือครูจะไม่ คิดทั้งหมดทีเดียวนะคะครูจะหาพื้นที่แค่นี้ก่อนพื้นที่ที่ครูอยากหาคือพื้นที่ ครูจะไฮไลท์สีแดงไว้ครูจะหาแค่ตัวนี้ หาพื้นที่สีแดงตัวนี้ก่อน แล้วได้มาแล้วค่อยคูณด้วย4เหตุผลเพราะว่าครูเห็นเป็น4ชิ้นทุกคนเห็นไหมรูปมันสมมาตรเราเลยแยกหาได้นะคะเราจะทำงานน้อยลงนะคะแล้วเราจะไม่งงด้วยนะคะ เราจะไม่ integrate แบบใครที่ไป integrate ฟังก์ชันนี้ integrate ตั้งแต่0ถึง2พายคิดว่ามันล้อมรอบแบบนี้เลยอย่างเงี้ยผิดนะคะเหตุผลเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่มี พื้นที่ตรงนี้มันไม่มีแต่ถ้าเราไปแบบ integrate ตั้งแต่0ถึง2พายไปเลยอย่างเงี้ยขอบเขตมันเยอะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือเราจะต้องแบ่งส่วนในการคิดเราเห็นขอบเขตไหนง่ายสุดเราเอาขอบเขตนั้นนะคะงั้นตอนนี้ครูจะหาพื้นที่สีแดงมาก่อน จากนั้นมาครูก็จะคูณด้วย4ในตอนสุดท้ายก็จะได้คำตอบที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูได้รูปมาแล้วแล้วครูก็ไอตัวเนี้ยครูทำให้เราสามารถรู้จุด2จุดนี้แล้วเรารู้ว่าอันนี้เป็นสมการมาตรฐาน เราก็เลยทำได้นะคะ จากนั้นมาครูอยากหาเส้นสีเขียวอันนี้จินตนาการว่าเราไม่รู้รูปนี้นะคะเราไม่รู้ว่า รูปนี้คืออะไรหรือว่าถ้าใคร สอบออนไลน์แล้วอยากจะไปวาดรูปโดยใช้โปรแกรมที่ครูสอนไปของคลิปที่แล้วอะค่ะก็ได้เราก็จะเห็นขอบเขตเลยแต่ถ้าไม่เห็น ก็ไม่เป็นไรครูก็ หรือถ้าเห็นขอบเขตแล้วแบบเนี้ยแล้วอยากจะมั่นใจว่าเอ้ยขอบเขตมันใช่อย่างที่โปรแกรมมันบอกจริงหรือเปล่าเราสามารถทดสอบได้โดยการที่หาเส้นสัมผัสกราฟที่ผ่านจุดกำเนิดจำได้ใช่ไหมคะคลิปก่อนหน้านะคะครูให้หาสมการ เส้นสัมผัสกราฟ ที่ผ่านจุดกำเนิด ผ่านจุดกำเนิดเนี่ยมันคือจุดตัวนี้ จุดตัวนี้เมื่อกี้ครูก็พูดแล้วว่าเป็นจุดนี้เหมือนกันอ่ะมันคือรัศมีเป็นศูนย์ใช่ไหมจุดกำเนิดไม่มีมันไม่มีรัศมีนะคะคือ r เป็นศูนย์นั่นเองนั่นคือตัวนี้เราต้องให้ r เท่ากับ0นั่นคือครูจะได้เป็น4 cos 2เซตาเนี่ยเท่ากับ0ย้ายข้าง4มาหารครูเลยได้เป็น0แบบนี้0หาร4ได้0นะคะจากนั้น cos อะไรได้0 cos อะไรได้0เราก็มาดูในวงกลมนี้ก็ได้นะคะ cos ที่มันเป็น0ก็คือที่จุดไหนบ้างนะคะ คือที่จุดนี้ cos คือค่า x x เป็น0คือ2จุดนี้เพราะฉะนั้นจะได้ว่าครูจะได้เป็นเท่ากับพายส่วน2อันหนึ่งแล้วก็3พายส่วน2อันหนึ่ง จะได้เซตาเท่ากับพายส่วน4แล้วก็3พายส่วน4นั้นทุกคนจะเห็นว่าครูได้ดังในรูปเลยเห็นไหม ครูจะได้เป็นตัวนี้พายส่วน4กับ3พายส่วน4จะเป็นเส้นสัมผัสกราฟที่ผ่านจุดกำเนิดที่เราต้องการนะคะ ถ้าใครที่ดูในรูปของในเดสมอสเนี่ยเราจะสามารถเห็นไอ้ตัวนี้ได้เลยว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นพายส่วน4ก็จะประหยัดเวลาขึ้นนะคะแต่ถ้าเราได้สอบ onsite ไม่มีโปรแกรมมาให้ทำยังไง เราก็ต้องหาเองวิธีการหาขอบเขตก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ ช่วยนะคะงั้นตอนนี้ครูเลยได้ละว่าตัวนี้คือเซตาเท่ากับพายส่วน4นะ ตัวนี้ชื่อเซตาเท่ากับ3พายส่วน4นะถูกไหม ฉะนั้นตอนนี้ครูจะหาพื้นที่สีแดงครูใช้สีแดงนะคะ แค่พื้นที่สีแดงเนี่ยลอกสูตรมาสูตรของเราคือตัวนี้ใช่ไหมคะครูก็จะได้เป็น1ส่วน2 integrate r กำลัง2 d เซตาแต่ขอบเขตของรูปสีแดงทุกคนดูนะมันอยู่ระหว่างเซตาเท่ากับ0ถึงเซตาเท่ากับพายส่วน4ทุกคนเห็นไหมคะพื้นที่สีแดงของเราเนี่ยจะเป็นอยู่ระหว่างเซตาเท่ากับ0ถึงพายส่วน4เพราะว่าแกน x เนี่ยคือเซตาเท่ากับ0องศาทุกคนต้องรู้เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูเลย integrate ตั้งแต่0ถึงพายส่วน4แบบนี้จากนั้นเราต้องแทนค่า r ใช่ไหมคะแต่ว่าข้อนี้เผอิญว่ามันเป็น r กำลังสองให้อยู่แล้วทุกคนไม่ต้องเอาตัวนี้มากำลังสองนะใช้แทนค่าได้เลยเพราะฉะนั้นได้เท่ากับ1ส่วน2 integrate 0ถึงพายส่วน4 4 cos 2เซตา d เซตา จากนั้นเรา integrate ตัวนี้โดยที่ทุกคนจะต้องรู้อ่ะตรงนี้มันเป็น cos ในแคล1ทุกคนเรียนมาแล้วนะ cos u ใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้มันคนละ d กันมันไม่ใช่ d เซตา คืออยากจะ integrate cos 2เซตาตรงนี้ควรจะเป็น d 2เซตาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใช้ตัวแปร u ใครที่ถนัดตัวแปร u แบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าครูจะสอนตอนนี้ก็คือ ครูชอบที่จะเปลี่ยนหลัง d ให้กลายเป็น u แล้วหารด้วยตัวที่ติด u แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 อินทิเกรต0 1พายส่วน4เนี่ย4 cos 2เซตาเขียนทุกอย่างมาเหมือนเดิมนะคะแต่หลัง d เนี่ยให้ใส่ u u คือ2เซตาใช่ไหมแล้วหารด้วยตัวที่ diff u แล้วค่ะก็คือ diff 2เซตาได้2ฉะนั้นตอนนี้ครูจะได้มีค่า เท่ากับเศษ1ส่วน2 4ใช่ไหม อินทิเกรต cos u du 4ส่วน2ครูเขียนไว้ก่อนเนาะไอตัวเนี้ยมาหาร2ไว้ตรงนี้นะคะอินทิเกรต cos u du เรียบร้อยแล้วมันเลยได้เป็น sin u แล้วแทนค่าขอบก็คือเซตาเท่ากับ0ถึงพายส่วน4ตัวนี้ตัดเลขได้เหลือเป็น sin เอาพายส่วน4แทนค่าคูณด้วย2กลายเป็นพายส่วน2นะคะ ลบด้วย sin 0ถูกไหม ไอตัวนี้แทนค่าที่นี่แต่มันคูณด้วย2ก็เลยเป็นพายส่วน2นะคะ จากนั้นไซน์พายส่วน2ทุกคนก็คำนวณค่ามามีค่าเท่ากับ1ครูใช้มือซ้ายทุกคนหักนิ้วก้อยลงมาแล้วไซน์ซ้ายมันจะได้1ใช่ไหมคะไซน์0ได้0ก็ไม่ต้องเขียนเพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไร คำตอบ ก็จะเท่ากับ4เท่าของ a ก็จะได้มีค่าเท่ากับ4คูณ1ก็มีค่าเท่ากับ4นะคะเพราะอะไรเพราะเราจำเป็นเขาเรียกอะไรจริงๆแล้วเราต้องการที่จะหาพื้นที่ทั้งหมดนะคะพื้นที่พวกนี้ด้วย ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นล่ะมันมีตัวนี้ชิ้นที่1 2 3 4ก็เอา4คูณไปนะคะอันนี้ก็คือคำตอบของข้อนี้เนาะ จากนั้นมาตัวอย่างที่11เนี่ยลองดูสิคะครูไม่ต้องให้อินทิเกรตนะคะครูเป็นรูปที่ครูอยากหาตามใจครู งั้นตอนนี้ ครูต้องการหาพื้นที่แค่นี้ เราก็ดู สมการมันเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนสมการเป็นตัวข้างล่างนี้ แต่ถามว่าทุกคนมั่นใจไหม เวลาที่เราอยากจะหาขอบเขตตัวนี้ทุกคนมั่นใจไหมว่าเฮ้ยมันมาจากตรงนี้หรือเปล่า หรือมันมาจากตรงนี้ ถูกไหมคะเราไม่เห็นนะเรามันมองไม่ชัดอะว่าเริ่มต้นรูปของเราสีเหลืองเนี่ยจะจากไหนแต่ตรงนี้เราเห็นชัดตรงนี้ถึงพายชัดเจนแต่ไอ้ตรงเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้จริงไหมหรือมันจะเป็นที่ศูนย์หรือเปล่าอันเนี้ยถ้าจะแน่ใจว่าขอบเขตคืออะไรทุกครั้ง เราจะให้ r เท่ากับ0จำได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะหาสมการเส้นสัมผัสกราฟที่ผ่านจุดกำเนิดเพราะฉะนั้นครูให้ r เท่ากับ0ครูก็จะได้เซตาเท่ากับ0นั่นเองแสดงว่าขอบเขตเริ่มต้นของเราเนี่ย สมการที่ผ่านจุด 0 0 หรือเป็นเส้นสัมผัสกราฟเนี่ยมันคือเส้นเซตาเท่ากับ0นะคะไม่ใช่เส้นที่เราวาดแบบ ไอ้เมื่อกี้ที่ครูทำให้ดูว่าเอ้ยมันจะมาออกแถวนี้ไหมรูปมันเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่ฉะนั้นอันนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะคะฉะนั้นอันนี้คือเริ่มตั้งแต่เซตาเท่ากับ0นะคะถึงอะไรก็ถึงเซตาเท่ากับพายทุกคนเห็นไหมรูปเราจะอยู่ภายในนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าให้ค้างสูตรเฉยๆครูก็จะได้ a เท่ากับ1ส่วน2 integrate r กำลัง2ครูก็ใส่เซตากำลัง2 d เซตา เพราะ r เท่ากับเซตานะคะขอบเขตตั้งแต่0ถึงพายนั่นเอง ก็ค้างสูตรไว้เนาะ หรือ เพิ่มเติมนะอันนี้เพิ่มเติมให้ ถ้าครูระบายเพิ่มเติม ครูต้องการถึงตรงนี้ทุกคนว่าไง มันต้อง integrate ตั้งแต่เส้นนี้ ถึงเส้นนี้ใช่ไหมคะพื้นที่เราอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นข้อนี้ อันนี้เพิ่มนะคะอีกข้อหนึ่งครูก็ได้ a เท่ากับเศษ1ส่วน2 integrate เซตากำลัง2 d เซตาขอบเขตก็ตั้งแต่0ถึง3พายส่วน2เห็นไหมคะอันนี้ก็คืออย่างข้อแรกนะคะข้อแรก ข้อ b นะคะข้อ b เป็นสมการตัวนี้ ครูถามว่า เจอรูปแบบเนี้ยถ้าครูต้องการ แรงเงา ทั้งหมดนี้ เห็นไหมคะ ครูก็สามารถที่จะ integrate จากไหนถึงไหนได้เดี๋ยวลองดูนะครูอยากรู้ว่า ตรงนี้มันง่ายตรงนี้เราชัดเจนเลยเซตามันเริ่มตั้งแต่0ถึงพายส่วน2ก็ได้ใช่ไหมคะ0ถึงพายส่วน2ก็ได้แต่ว่าครูขออนุญาตสอน ให้เห็นอีกรอบหนึ่งคือถ้าให้ r เท่ากับ0เนี่ย แล้วเราจะได้เซตาเป็นอะไรเนาะจะได้คล่องขึ้นนะคะ เซตา2ไซน์2เซตาเท่ากับ0ถูกไหมฉะนั้นไซน์อะไรได้0ก็2เซตาเนี่ยไปวาดวงกลม ไซน์เป็น0อยู่ที่ไหนไซน์เป็น0ไซน์คือค่า y y เป็น0ต้องอยู่2จุดนี้ แสดงว่าต้องได้เป็น0กับพายฉะนั้นจะได้เซตาเท่ากับ0กับพายส่วน2ก็จะได้ดังที่ครูพูดเมื่อกี้นะคะเพราะว่ามันเห็นชัดแบบนี้นะคะ เผอิญรูปมันเห็นชัดนั่นเองนะคะก็ทำขอบเขตได้เนาะฉะนั้นอยากได้รูปนี้ครูก็จะได้ a เท่ากับ1ส่วน2 integrate r กำลัง2ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้มันเป็น r เดียวมันไม่เหมือนข้อแรก ข้อแรกก็คือข้อนี้มันเป็น r กำลัง2ให้เราละตรงนี้เราเลยไม่ต้องยกกำลัง2นะไม่ต้อง เนาะเพราะฉะนั้นแต่ข้อนี้มันยังไม่ได้ยกงั้นตอนที่เรามาใส่สูตรทุกคนจะต้องยกกำลังสองมันด้วยนะคะเป็นตัวนี้ ขอบเขตล่ะก็ตั้งแต่0ถึงพายส่วน2ได้เลยนะคะ จากนั้นมาครูเพิ่มมา ทุกคนเรียนในคลิปวิดีโอแล้วจดเคสต่างๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ครูขอรูปครูเป็นแบบนี้ เราก็จะแบบเฮ้ยเป็นแบบนี้คิดยังไงอ่ะเราจะ integrate ตั้งแต่0ถึง3พายส่วน4ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีหรือเปล่ามันเขาเรียกอะไรถ้า integrate ตั้งแต่0ถึง3พายส่วน4ไปอ่ะมันเยอะเกินนะคะมันอาจจะได้พื้นที่ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะคะเพราะว่ามันวาดทั้งหมดเลยบางครั้งไอ้เซตาเท่ากับตัวนี้มันอาจจะไม่มีจุดกราฟก็ได้นะคะ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือ เราเลยแก้ปัญหาเลยที่เพื่อที่มันจะถูกชัวร์เราก็เลยต้องย่อลงมา หาให้มันน้อยลงก็คืออย่างเช่น ครูหาตัวนี้ก่อน ครูหาแค่ครึ่งเดียวของไอ้ตัวนี้ค่ะ พอเราหาสีแดงเสร็จปุ๊บเราก็ต้องคูณด้วย3ถูกไหมคะเห็นไหมเห็นเหมือนครูเห็นใช่ป่ะมันเป็น3ส่วน เพราะฉะนั้นอันนี้ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3เราก็เลยได้มีค่าเป็น a เท่ากับเศษ1ส่วน2เนี่ย integrate sin 2เซตาทั้งหมดยกกำลัง2 d เซตาขอบเขตตั้งแต่0ถึงพายส่วน4ถูกไหมคะอันนี้แค่อันเดียวแต่ถ้าเราอยากจะได้ทั้งหมดทั้ง3กีบเลยเนี่ยครูก็ต้องทำการคูณด้วย3ไป อย่างเงี้ยคูณด้วย3ไปคำตอบก็จะเป็นแบบนี้ฉะนั้น3คูณ1ส่วน2ก็ได้3ส่วน2แล้วก็ integrate ตัวนี้ก็ได้คำตอบนะคะ หรือครูจะแกล้งหาแบบอย่างนี้ก็ได้รูปเราเป็นอย่างนี้เพิ่มมาอย่างนี้ก็คือมี4กีบอย่างนี้เป็นต้นนะคะเยอะแยะมากมายคิดได้แบบหลายแบบ จากนั้นมาข้อ C นะคะข้อ C เป็นรูปแบบนี้เป็น cardioid นะคะ ถ้าครูอยากได้เป็นพื้นที่นี้ค่ะ เอาพื้นที่แค่นี้ก็ได้ไม่ต้องหมดก็ได้เอาแค่นี้ คำถามคือรูปเรามันชัดเจนหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้ชัดเจน3พายส่วน4แน่ๆแต่ไอ้ตัวนี้ชัดเจนไหมมันจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าหรือมันจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าถ้าเราไม่มั่นใจ ทุกครั้งเลยเราก็ให้ r เท่ากับ0ถูกไหมถ้า r เท่ากับ0เนี่ยเราจะได้มีค่าเป็น3ลบ3 cos เซตา ย้ายข้างมาได้3 cos เซตาเท่ากับ3เอา3ย้ายไปหารได้1ฉะนั้น cos อะไรได้1 cos อะไรได้1ทุกคนเอามือซ้ายขึ้นมาดูตอนนี้นะคะ เราอยากจะรู้ว่า cos อะไรได้1อ่ะหรือเราดูวงกลมก็ได้อ่ะวงกลมก็บอก เพราะว่า cos คือค่า x ใช่ไหมคะ cos คือค่า x เนี่ย แล้ววงกลมวงนี้ จุดนี้ชื่อว่า 1 0 cos คือค่า x ก็คือตัวนี้ ถูกไหม เราจะได้ว่ามันคือ cos 0นั่นเองนะคะ ได้ 1 กับ2พาย ถ้าวนมาอีกรอบก็ได้2พายนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าครูจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นตัวนี้มันต้องเป็นเซตาเท่ากับ0เราจะไม่ใช่ตัวนี้เซตาเท่ากับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่เห็น แต่อันนี้คือเริ่มที่เซตาเท่ากับ0เราเลยมั่นใจมากขึ้นนะคะ ถูกไหมฉะนั้นครูอยากจะได้ตัวนี้ ครูก็ต้องได้เป็น a เท่ากับเศษ1ส่วน2อินทิเกรต3ลบ3 cos เซตาทั้งหมดกำลัง2 d เซตาขอบเขตก็ตั้งแต่0ถึง3พายส่วน4นะคะ แบบนี้ ถ้าอยากจะได้แรงเงาเพิ่มก็ไปตามนั้นค่ะ ถ้าใครอยากจะได้ทั้งหมดครูเพิ่มเติมนะคะ ครูอยากได้ทั้งหมดเลย ทั้งหมดคาร์ดิออยนี้เลย พื้นที่ข้างในนี้เลย เราจะเห็นว่ามันเริ่มที่0ใช่ไหมคะ มันเริ่มที่0แล้วมันก็วนมาทางนี้ แล้วมันวกกลับมาที่นี่ก็คือถึง2พายนั่นเองก็โผล่มาที่ตัวนี้ ทุกคนเห็นไหม เพราะฉะนั้นจะได้ว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มเติมพื้นที่มา มันจะต้องอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง2พายครบรอบพอดีนะคะ อันนี้คือข้อ 4 จากนั้นมาคือข้อ D นะคะ